กราบเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันอารีบรรจงธุรการสมาชิกวุฒิสภา ขออภิปรายเพื่อเสนอความเห็นข้อห่วงกังวลและข้อเสนอแนะ การจัดสรรงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขในปีงบประมาณ 2569 นะคะ กระทรวงสาธารณสุขได้รับการจัดสรรงบประมาณในปี 2569 เป็นเงิน 177,639.6 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2568 3.3% นะคะ ซึ่งอยู่ใน ลำดับที่ 6 ของกระทรวงที่ได้รับงบสูงสุดนะคะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ซึ่งเมื่อพิจารณาแยกรายประเภทงบประมาณแล้วจะเห็นว่า งานงบบุคลากร 110,015 ล้านบาท คิดเป็น 62% ของงบประมาณทั้งหมดของกระทรวง สะท้อนความจำเป็นของทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งเป็นหัวใจของระบบสาธารณสุข และคงไว้ซึ่งคุณภาพ ของการบริการในระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล และมีการจัดสรรงบเงินอุดหนุน 33,907.6 ล้านบาท งบลงทุน 18,416.6 ล้านบาท งบดำเนินงาน 14,852.7 ล้านบาท งบรายจ่ายอื่นๆ 447.7 ล้านบาท ดังนั้นในภาพรวมสัดส่วนงบประมาณของกระทรวงจะเห็นได้ว่าเน้นหนักสุดที่งบรายจ่ายของงานบุคลากรนะคะ การจัดสรรงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขในปี 2569 ให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานด้านสุขภาพผ่านงบลงทุนโดยมีงบลงทุนมากกว่า 18,400 ล้านบาทซึ่งสูงกว่าปีก่อน ครอบคลุมโครงการใหญ่ๆนะคะเช่นอาคารผู้ป่วยและฉุกเฉินใหม่นะคะ อย่างไรก็ตาม การจัดงบประมาณปี 2569 มีข้อสังเกตหลายประเด็นซึ่งดิฉันจะพูดถึงในส่วนของสวัสดิการของพยาบาลที่มีอยู่ทั่วประเทศนะคะและเป็นปัญหาการลาออกมากที่สุดของบุคลากรงานสาธารณสุขนะคะ การจัดสรรงบประมาณปีสาธารณสุขในปี 2569 ไม่ปรากฏว่ามีการจัดสรรงบประมาณเฉพาะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือเพื่อสวัสดิการของพยาบาลไว้แต่อย่างใดนะคะ ดิฉันขอเป็นปากเสียงให้น้องพยาบาลทั่วประเทศนะคะตอนนี้ฉันเป็นพี่แล้วนะคะ นำเสนอปัญหาของพยาบาลในหน่วยงานของรัฐ ท่านประธานและท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านคะท่านคงทราบแล้วนะคะว่าพยาบาลเปรียบเสมือนเสาหลักในการดูแลสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะในภาวะที่เจ็บป่วยนะคะที่ต้องดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง พยาบาลทำงานหนักเกินขีดจำกัด บุคลากรไม่เพียงพอต่อภาระงานที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้รับค่าตอบแทนไม่สอดคล้องกับภาระงานพยาบาลจะได้ค่าเวรนะคะในเวรกลางคืนนะคะหรือเวรบ่ายเวรดึก350 บาทต่อเวรหรือชั่วโมงละ 43.75 สตางค์นะคะ ค่า OT หรืออยู่เวรเสริมเวลาไม่มีคนมาทำงานนะคะ ค่าเวรได้ค่า OT 650 บาทต่อเวรหรือ 81.25 สตางค์เป็น 11 บาท 25 สตางค์นะคะ และก็ค่าเวรก็จะไม่ได้แล้วถ้าสมมติได้ OT นะคะ การได้รับค่าตอบแทนไม่สอดคล้องกับภาระงานและสภาพเศรษฐกิจ ระบบการทำงานที่ไม่มีแรงจูงใจและต้องทำงานอื่นนอกเหนือจากหน้าที่หลักเช่น เวร refer นะคะหรือว่าส่งคนไข้ไปยังโรงพยาบาลที่ศักยภาพสูงกว่าการออกหน่วยปฐมพยาบาลแน่นอนนะคะเยอะมากนะคะ หน่วยรับบริจาคโลหิตและอื่นๆรวมทั้งงานเอกสารงานคุณภาพต่างๆที่ต้องรับทำนะคะ ทำให้ไม่มีเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอ ต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ เสี่ยงต่อการสัมผัสโรคนะคะและการบาดเจ็บจากการทำงาน สารเคมี และที่สำคัญการขอย้ายกลับภูมิลำเนาไม่ว่าด้วยเหตุผลใดนะคะเช่นพ่อแม่ป่วยหรือไม่ได้รับการดูแลก็เป็นการย้ายที่ยากมาก และก็ถ้าจะย้ายได้ก็ต้องมีคนมาทดแทนเท่านั้นเนื่องจากบุคลากรไม่เพียงพอนะคะ ภาระงานที่หนักและความกดดันส่งผลให้พยาบาลเกิดความเครียด สะสม หมดกำลังใจและหมดไฟในการทำงานในที่สุดนะคะจนเป็นเหตุให้ลาออก มากที่สุดนะคะ ข้อมูลจากปี 2566 และปี 2567 ชี้ว่าบุคลากรทางสาธารณสุขที่ลาออกมากที่สุดก็คือพยาบาลนะคะ แต่ปัญหาของพยาบาลไม่ได้รับความสนใจและแก้ไขอย่างจริงจังนะคะขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ สาเหตุที่พักของพยาบาลไม่เพียงพอนะคะ ที่พักทรุดโทรมและการใช้งบประมาณในการสร้างบ้านพักของพยาบาลจะถูกจัดให้อยู่ในลำดับท้ายๆนะคะ จะเห็นว่าที่พักของพยาบาลจะมีห้องใหญ่หนึ่งห้องห้องใหญ่เข้าไปเปิดประตูเข้าไปจะมีห้องหนึ่งห้องและในห้องนั้นก็จะมีสองห้องเล็กในห้องเล็กจะพักกันอยู่สองคนนะคะใช้ห้องน้ำรวมกันและก็ใช้ห้องส่วนกลางรวมกันนะคะขอภาพต่อไปเลยค่ะ แม้แต่ยามที่พยาบาลเจ็บป่วยนะคะบางครั้งต้องคาเข็มไว้เพื่อขึ้นไปดูแลผู้ป่วยเพราะ ยังไงก็ตามต่อให้คุณป่วยขนาดไหนก็ตามถ้าไม่มีคนแทนจะต้องขึ้นมาทำงานนะคะพอถึงเวลาฉีดยาก็ต้องไปนอนที่เตียงแล้วก็ให้เพื่อนช่วยฉีดยาให้นะคะนี่คือสภาพความเป็นจริงภาพนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆนะคะ น้องที่ต้องป่วยแล้วก็นอนไปให้ยาตามให้ยาฆ่าเชื้อซึ่งคาเข็มไว้แต่ก็ต้องไปทำงานนะคะ ภาระงานที่หนักนะคะไม่ว่าคนไข้จะมากแค่ไหนพยาบาลต้องรับให้อยู่นะคะและต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเราจะเห็นว่าหลายครั้งที่ถ้าพยาบาลไม่ยิ้มเมื่อไหร่ก็จะถูก ผู้ป่วยตำหนินะคะว่าให้บริการไม่ดีนะคะแล้วก็คนไข้ที่มานอนที่โรงพยาบาลไม่ว่าเตียงจะเต็มแค่ไหนนะคะท่านหลายท่านคงจะไปเห็นโรงพยาบาลของรัฐบาลจะเห็นว่าเสริมถึงหน้าเตียงเสริมถึงหน้าทางเดินนะคะถึงหน้าระเบียงเลยยังไงก็ต้องเสริมนะคะคนไข้ก็ต้องเอาอุปกรณ์มาเองอะไรเองนะคะเพราะว่าอุปกรณ์ไม่เพียงพอนะคะ ขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ นี่คือแล้วก็เวลาไป ที่ฉันบอกว่าต้อง refer คนไข้หรือว่าส่งคนไข้ไปนะคะเกิดอุบัติเหตุไม่มีค่าประกันชีวิตส่วนตัวนะคะจะมีค่าประกันจากรถซึ่งแล้วแต่ที่แต่ละที่ที่มีงบประมาณในการที่จะมาให้พยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตหรือบาดเจ็บคุณก็ต้องใช้สวัสดิการส่วนตัวของคนที่มีอยู่นะคะ ขอสบายนี้นะคะคนไข้เตียงเต็มเราจะเห็นว่าเยอะแยะมากมายที่เต็มขนาดนี้นะคะพยาบาลอย่าว่าแต่นอนเลยนะคะเวลาอยู่เวรบ่ายดึกนั่งคุณก็ไม่มีเวลานะคะเพราะต้องดูแลอย่างต่อเนื่องซึ่งน่าเห็นใจมากนะคะ ขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายน้องติดเชื้อนี่คือน้องคนนี้เสียชีวิตนะคะจากการทำงานที่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็วูบแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะขออนุญาตเจ้าของภาพมาลงเพื่อเป็นวิทยาทานด้วยนะคะนี่คือภาพของบ้านพักของพยาบาลนะคะที่ไปดูก็คือมีเตียงสามคุดนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ จะอยู่อย่างนี้แล้วคนที่แต่งงานแล้วก็ต้องย้ายออกไปนะคะนี่คือสภาพบ้านพักจริงๆอันนี้เพิ่งถ่ายมาเมื่อวานเลยนะคะชัดๆได้เห็นว่าณปัจจุบันเลยนะคะคนที่แต่งงานแล้วจะต้องย้ายออกไปนะคะทั้งๆที่เขาต้องอยู่เวรเหมือนกันเผลอๆไปอยู่ข้างนอกเวลามีลูกสามีมารับก็ต้องเอาลูกมาด้วยนะคะแล้วก็ ลงเวรนะคะคือเข้าเวรเขาเรียกเวรบ่ายนะคะเวรบ่ายก็หมายถึงว่าเวรตอนหัวค่ำเข้าเวร4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแต่ไม่เคยเลิกถึงเที่ยงคืนจริงๆเลิกอย่างเร็วสุดก็น่าจะ ตีหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องกลับบ้านไปแล้วก็ต้องมารับคนที่เข้าเวรก็เหมือนกันมาอยู่เวรกลางคืนก็ต้องมาตอนดึกเหมือนกันนะคะเพราะนี่คือความแออัดคับแคบของที่พักแต่อยู่นะคะขึ้นไปก็คือซุกหัวนอนจริงๆนะคะ ขอภาพต่อไปเลยค่ะ ดังนั้นขอข้อเรียกร้องที่ฉันอยากทำเพื่อน้องๆที่ผ่านมานะคะ ข้อหนึ่งก็คือเพิ่มค่าตอบแทนในการทำงานของพยาบาลให้เหมาะสมกับภาระงานนะคะจัดสรรงบประมาณสนับสนุนทุกโรงพยาบาล ให้สามารถเพิ่มค่าตอบแทนให้แก่น้องพยาบาลตามภาระงานนะคะให้ทุกโรงพยาบาลสามารถออกแบบ การบริการและการบริหารงบประมาณต่างๆให้คล่องตัวเพื่อมีอำนาจในการปรับเพิ่มขึ้นค่าตอบแทนและจัดหาพยาบาลเพิ่มขึ้นได้นะคะ ออกแบบและจัดสรรที่พักที่มีคุณภาพนะคะนี้ขอเรียกร้องเลยนะคะให้แก่พยาบาลเพราะเพื่อจะได้ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ การที่จะทำให้พยาบาลอยู่ต่อได้โดยที่ไม่ลาออกนะคะก็คือการดูแลเขาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เมื่อพยาบาลเป็นผู้ให้นะคะ แต่เมื่อพยาบาลพูดว่าเราอยากได้อะไรบ้างเสียงเขาจะเบาเพราะถูกสอนมาว่า สไลด์ต่อไปเลยค่ะพยาบาลเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ให้ไม่มีเสียงเรียกร้องใดๆจนทำให้ถูกลืมเพราะฉะนั้น นึกถึงเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ